เรามาว่าด้วยเรื่องของบุคคลคนหนึ่งนะฮะนั่นคือคุณจักรภพ เพ็ญแขใครก็ตามที่ไม่รู้จักคุณจักรภพ เพ็ญแขนั้นก็จริงๆท่านก็เป็น ด็อกเตอร์นะแล้วก็จบมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจบมาจากมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินนะฮะ แล้วก็กลับมาประเทศไทยก็ได้ทำงานการเมืองตั้งแต่สมัยคุณทักษิณชินวัตรรู้สึกว่าจะเป็น โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แล้วก็ได้ขึ้นถึงตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีน่าจะเป็นสมัยรัฐบาลคุณสมัครนะฮะ แล้วก็ต้องลี้ภัยออกไปจากประเทศไทย เราก็จะไม่พูดถึงคดีที่จริงๆแล้วเป็นคดีที่ก็เคยเคยเกิดขึ้นมาก่อนนะซึ่งผมก็จะไม่พูดย้ำนะฮะ แต่ว่าที่หนีออกไปเนี่ยเพราะว่า ไม่ไปรายงานตัวตามคำสั่ง ของคสช.ด้วยนะฮะ อ่ะ ไปกันเรื่อยๆ สิบห้าปีไม่ได้กลับบ้านคุณจักรภพนั้น หลายคนนึกว่าไปอยู่ไกลนะฮะไม่ได้ไปอยู่ไกลไปอยู่ที่กัมพูชาเท่านั้นเอง แล้วก็ไปอยู่ในครั้งนี้ลี้ภัยไปตั้งแต่เมษายนปีห้าสอง แต่จริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะมาสิ้นสุดที่กัมพูชานั้นก็ย้ายไปอยู่หลายประเทศประมาณห้าประเทศแล้วก็มาจบที่ใกล้ๆทันทีที่ถึงประเทศไทยวันนี้ครับตำรวจคุมตัวจากสุวรรณภูมิไปยังกองปราบในทันที คือจริงๆอยากจะเห็นวิธีการเหมือนกันว่ากลับมาแล้วกลับมาเหมือนคุณทักษิณหรือเปล่าเนาะ ดำเนินคดีตามหมายจับก่อนเพราะว่ายังเหลือหมายจับอยู่นะฮะข้อหาคือร่วมกันมีอาวุธเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดที่นายทะเบียนนั้นไม่สามารถอนุมัติอนุมัติหรือว่าออกใบอนุญาตได้ไว้ในครอบครองแล้วก็ข้อหาสำคัญคือการเป็นอั้งยี่ ต่อมานั้นได้รับการประกันตัวไปคดีละ สองแสน บาท อืมโอ้โห ท่านก็เปลี่ยนไปเหมือนกันนะเปลี่ยนไปเยอะเลย โอ้โหเออมีอายุเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยนะฮะ อ่าคือแต่ก่อนแล้วจริงๆแล้วใครก็ตามดูข่าวจะเห็นคุณจักรภพอะนั่งประกาศข่าวรายงานข่าวผมเรียบแปร่ใส่แว่นหนาๆกรอบดำๆนะฮะ อ่าเนี่ยประมาณนี้อันนี้อันนี้คือลุคตอนที่ประกาศข่าวแล้วก็เข้าสู่การเมืองแรกๆเลยตอนนั้นนะฮะ อืมประกันตัวออกไป สองแสน บาทโดยไม่มีเงื่อนไขแล้วก็จะต้องมารายงานตัวต่อพนักงานสอบสวนอีกครั้งหนึ่งคือ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เมษายนเข้ามาแล้วปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาด้วย เขายอมรับว่าก่อนเดินทางกลับมานั้นได้โทรศัพท์สายตรงถึงคุณทักษิณชินวัตรครับ นะฮะถึงคุณทักษิณครับ แล้วก็ถามคุณทักษิณคุณทักษิณนั้น
สวัสดีครับ
ตอบคุณจักรภพ
พี่น้อง ชาวไทยที่รัก
เอ่อคุณจักรภพนั้นพูดว่าคุณทักษิณบอกว่า
นะครับ
ใช้คำพูดนี้นะเพราะว่าเราไม่ได้คุยกับคุณทักษิณนะแต่คุณจักรภพคุยกับคุณทักษิณแล้วคุณจักรภพก็บอกว่าคุณทักษิณบอกว่า
ออกจากเมืองไทย มาเมื่อสิบห้าปีที่แล้ว และ
หลายอย่างเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น
ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับ
แต่ไม่ได้คุยกันในเรื่องคดี เหตุผลที่กลับมาตอนนี้เพราะว่าประเทศไทยนั้นเปลี่ยนไปเยอะการเมืองภาพใหญ่เปลี่ยนไป ประชาธิปไตยเกิดขึ้นส่วนหนึ่งเป็นเพราะการเข้ามาของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเขาบอกอย่างนี้ ทำให้เกิดความมั่นใจแต่ว่าไม่มีการดีลกันเกี่ยวกับเรื่องคดีคดีที่เหลืออยู่ก็ว่ากันไปตามกระบวนการนั่นคือคดีเรื่องอั้งยี่นะฮะ แล้วก็คนอื่นๆจะกำลังตามกลับมานะฮะ นั่นก็คือคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณเดี๋ยวจะกลับมาเร็วๆนี้ อ้ออันนี้ใช่เมื่อสักครู่นี้ผมผิดไปนะเพราะว่ายุคสมัยของคุณจักรภพนั้นไม่เกี่ยวกับยุคสมัยของคสช.ละมีคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีสมัยคุณยิ่งลักษณ์ที่อันเนี้ยคือลี้ภัยออกไปแล้วตอนนี้อยู่ที่สวีเดนนะฮะอันนี้คือไม่ไปรายงานตัวตามคำสั่งของคสช.สมัยเมื่อปีห้าเจ็ดก็กำลังจะตามกลับมาและยังมีอีกหลายคนที่กำลังจะตามกลับมาซึ่งก็เชื่อเหลือเกินว่าการกลับมาในครั้งนี้นั้นจะเป็นการกลับมาเพื่อที่จะ เดินงานบางอย่างร่วมกับพรรคเพื่อไทยอย่างแน่นอน